ได้การแล้วครับได้การแล้ว
ได้การแล้วได้การแล้วครับ
อือ
อืม
อุ้ยนี่ นี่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 เอาเธอเดียวเลยครับเธอเดียวเลย เธอเดียวเลยครับ เอ้ยโอ้คือลงตะนามมาเอา
โอ้ย ไม่ลงวะ
ลงเลย
เออ
เอ้ยโอ้
โอ้ ย
ยลด สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู้ผู้สู้คนครับ มื้อนี้ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับ รอนานอาหารป่าครับ มื้อนี้ได้มีโอกาส ได้มาเอ็ดกับข้าว เอ็ดกับแกล้ม สู่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู้ผู้สู้คนได้กินนำกันครับมามา ไป นำมากินนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับเมนูมื้อนี้ ต้มเปรตปลาไหลครับต้มเปรตปลาไหล มาเด้อครับมาเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายมากินนำกันนะพ่อเด้อย่างหลายเลยนี่ ผมจะเอาข้าวมันออกเด้อบัดนี้ครับ เอาข้าวปลาปลาไหลออกก่อน ที่แรกผมก็ใส่เกลือไว้ บัดนี้ ถึงที่เอาข้าวออกแล้ว นี่ เอานี้เลย เอาคางหัวนี่เลยครับ ใบไข่ใบไข่ นี่ พูดเอาใบไข่นี่มาลูดเข้าครับ ไป คางหัวคางเห้าเขานี่แหละ อืม อืม ลูดออก ลูดออกเลย นี่ข้าวมันจะยืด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 นี่มันอยู่ออกตามใบไข่ไปครับ อืมนี่ เกี่ยงมินลิ้นบ่านี่ ไป อืม เนี่ย น้ำอย่างน้ำข้าวมันหยุดออกไปเลยแบบนี้ เกียงมินลิ้นนะครับ ไป นี่ครับ ข้าวมันออกหมดแล้ว นอนเฮี้ยงกันลอยซอยอยู่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากมันมาเด้อครับ นี่ครับเครื่องเคียงเฮา นี่นี่นี่ พริกเน้นๆครับพริกเน้นๆพริกเน้นๆมะเขือเทศ หอมแดงกระเทียม ตะไคร้ข่าครับ บักขามเปียกใบบักกูด กะเพรากะเพราแดงนะครับนี่ นี่กะเพราแดง ทั้งหอมทั้งเผ็ดครับ ผมเสียวไอ้ขัวไว้นะครับขัวมันหอมหอม จังมาลงหม้อครับ ไป ไปเลยครับ ไปได้แล้วไปได้แล้วจัดการเลยขัวเลยครับ
ไอ้ป้า ไอ้ป้า ไม่ได้อุ่นได้สิลูก
ได้ได้ได้ว่าเป็นยังโอเคขอบคุณครับนี่ขัว ขัวเครื่องเคียงเขานี่ ขัวมันหอมครับ เอาออกเป็นบางอย่างเลยครับเนี่ย
ตรงนี้เลย
เอา ขาลงกันเลย ขาตะไคร้ หอมแดงกระเทียมไป นี่เอาออก พริก พริกสดนะครับ
มาแล้ว มันลุมันละมันลิมันละ
ตัวมันร้อนไหมพี่ต้น
เดี๋ยวขูดจังหน่อย
ฮะ
ขี้เปล่า น้ำแบบขี้เหรอ
นี่ใส่รถอ๋อ
ขี้มันจะร้อน
เอาใส่ที่หลัง พริกแห้งเอาใส่ที่หลังนะครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ เริ่มใหม่เริ่มหอมแล้ว ใกล้จะได้การแล้วครับผม นะ พริกแห้งลงใส่เลยบาดในห้อง ขัวใส่กันเลยหอมหอมเลย ควนกุ้มกุ้ม ต่างไรยุ่งพร้อมครับ หอมแล้วครับหอมแล้วนี่
หัวข่อยว่าเป็นเหล่าสาโทษว่านี่
อ่า อ่า ดูเนี่ย
เกือบเกือบตัว
หอมแล้วหอมแล้ว นี่ครับ แบบนี้แหละเฮาลงหม้อเลยแบบนี้ จังๆเนี่ย นะ ไฟห้องกาแล้วครับน้อง เวลาค้างหมอแล้วเอ๊ะ เอา ได้การนะครับหมอห้อเริ่มเดือดแล้ว ใส่เครื่อง เครื่องที่ห้อเตรียมไว้ครับที่ห้อขัวไว้หอมละใส่ไปเลย ทีเดียวเลย
มีกี่แต้มนะ ห้าบวกนี่คือ หรือว่าบวกไปแล้ว
ขามเปียกครับ ขามเปียกไป อืม ใส่เลย อันนี้ก็ใส่เลย นี่ใส่พร้อมกันไปเลยเออ ไม่ต้องหลายเทื่อครับ ปรุงหม้อไปเลยครับ เกลือ เกลือจะ น้ำหลายอยู่เกลือสองช้อนเนาะ สองช้อนพุ่นๆเนี่ย แถมครึ่งหนึง
นั่นแหละ
ผงนัวครับผงนัว เอา ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่สองช้อน แตกเพื่อ
สิบห้า
นี่ผงปรุงรส
เออเดี๋ยวไปแล้ว
ใส่ไป ช้อนเดียวครับ น่ากินพอดีแล้วใส่ช้อนเดียวแล้ว น้ำปลาพอใส่เลยครับ ไปเอาไปต่อ มาเอาเปิดเบิ่งดูนี่เป็นแนวไหน โอ้ได้การแล้วกดลงลวงลงลวงแล้ว มา เอาเอาวัตถุดิบวัตถุดิบเอาใส่ได้บาทนี่ กดป่านนี้แล้ว นะครับ หลังจากมันเดือด พดบัวบัวบัวแล้ว เอาลงเลยบาทนี่วัตถุดิบเฮา ไป อืม เอา ถังไว้ก่อนครับ ระวังล่อเขากับมาแก่เข้าคือเราครับ จากโบกเข่งๆนี่เลย นี่ โบกเข่งๆนะครับ
โอ้พอมาดีวะเกมนี้
คนชิงลูกหยาบหยาบ
ไปดูวันนี้หน่อย
เอาเบิ่งรูปบาทนี่ โอ้
เอาใหม่ทีเอาใหม่ที
เย พูดน่ะ พูดน่ะ
ฮุราฮุรา
พูดน่ะเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว บ่ต้องยำเลยนี่อื่นลืดอื่นลืดเลยเอาตะก้างออกพ่อ ขั้นผู้ใดมักก้างก็บ่ต้องออกเด้อ กินตะก้างนั่นละเนื้อเอามาให้ผมก็ได้ <laughs> เอานี่ ย่างจังครับพี่น้อง
ขี้อะไรที่
โอ้ ได้การแล้วครับผม พูดอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเป็นตะแสบถึง มากะเพราแดงเขาลงเลยครับ นี่ เผาลงเลย เนี่ย เพิ่มความเผ็ดความนัว
เอาน้ำแข็งไปไหนหมด
ความแสบความแสบ หลายๆความครับ
นี่
ไปไม่ได้
เข้าทางนู้น
เอา ไป พอแล้ว เอามาซิมกันได้ป่ะเนี่ยครับพี่น้อง
เอาตรงนี้ไปลงหนึ่งเอา
นี่ จิ้มเลย
เอาไหม
โอ้ลืมผมนี่ ส่วนประจำตำแหน่งครับ
หนึ่ง
โอ้ยยุ่งกัน ส่วนประจำตำแหน่ง จิ้มมึง
เป็นไปได้ไงวะ
ชิมเท่านึงล่างเท่านึงครับ จิ้มแตะน้ำเลยตอนมันบริกล้าซิมกับยันมันห้วน หอมหอม หอมเครื่องขนาด
ผมรู้ตามเดียว
เราไม่จ่าย
ไหลไหม จ่อเลยทีนี้
เอ้
แมนสีสี
ได้การครับได้การรสเด็ดครับ
ทุกแล้ว
มา
ทุกแล้ว
มากินน้ำกันครับ
เบียร์เพี้ยก็เพิ่มเลยเลย
มันก็ได้
พร้อมเสิร์ฟเลยมันนี่พร้อมเสิร์ฟเลยครับ โอ้ยแข้งหมออะไรมันน้ำกับหวดลงดุมพุ่น พร้อมเสิร์ฟแล้วครับไป ถึงโต๊ะเลยฮะ เอา
โอ้
ได้การแล้วครับได้การแล้ว
ได้การแล้วครับ อืม
นี่นี่ นี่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 เอาเธอเดียวเลยครับเธอเดียวเลย เธอเดียวเลยครับ เอ้ยโอ้ยลงตะหนาม
ไม่ลงวะ
ลงเลย
เออ
โอ้ยล่นเลยป่ะนี่โอ้ยแนวเสียบแนวเสียบ เอ้ย ดูดิ
อุดม
โอ้ยยังอยู่พุ่น นี่ลงอยู่พี่อยู่ แนวเสียบจังไหนก็เสียบครับ มาครับมาครับ พ่อแม่พี่น้องลุงปานาครับมากินน้ำกันครับเด้อนี่ ย่างจังเลยนี่ โตแล้วครับลงโตแล้ว
โอ้
อ๋อนี่คนชิม
นัวนัวนัว โอ้ คันบ่แซ่บ
นัวนัวพะนะบ่ทันได้ชิมอยู่นัวนัวพะนะ <laughs> แสดงว่าไป จอบลอยเบิ่งตอนปรุงบ่เนี่ยฮะ
คันบ่แซ่บไปโรงพยาบาลเด้อ
ไปเม่นเลยครับไปเม่นเลยเออ บ่แซ่บไปเม่นเลยบ่ต้องไปโรงพยาบาลดอกตายเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา กดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับเด้อ นี่ กด subscribe หรือว่าสับคาก็ได้ครับเด้อ นี่ เมนูเฮา จังไดก็ฝากน้ำเด้อครับเด้อ รอนานอาหารป่าครับผม ขอขอบคุณครับ